เอาหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องก็ได้ เขาถ่ายเฉยๆแล้วมึงจะแอคเอาถ่ายไหน
อืมได้แล้วไป มาถึงแล้วค่ะถึงหลานแล้วนะคะ หลานช่องเมกนะคะนี่ค่ะ แล้วไปถ่ายเอกสารกันเลยค่ะ เล่าด้วยจ้า เดินเข้าอุโมงค์เลยจ้า ลงอุโมงค์แล้วนะจ๊ะนะพี่น้อง เข้าอุโมงค์เลยจ้า เขาอุโมงค์ขามลาวจ้า เขาอุโมงค์ขามลาวเลยพี่น้องเด้อ สกเก้าสกเก้า แทนแทนแทนแพรวาจะให้เบิ่งเด้อ ถึงฝั่งลาวนะคะ แล้วใส่เบิ่งข้างบนนะพี่น้องเด้อ อันนี้คือร้านนะคะ โนดข้างบน แล้วใส่เบิ่ง นี่ โอ้อันนี้ อุโมงค์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ Let's go ต้องแจ้งหยังอีกบ่ หรือไปพุ่นได้บ่ โรยขอบใจเด้อ โรย ใจเด้อ ช่องแม็ก ลาลาลาสีขาวสีขาว สาม ลาช่องเม็กพี่น้องให้เบิ่ง แทนแทนแทน ฝั่งลาวเฮา ฝั่งลาวเฮา จ้า แทนแทนแทนสุดเขตประเทศไทย ไทยกับลาวลาวกับไทย โอ้ยเมื่อย นั่งซ้ำนี่ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขายมาขายแล้วก็มาสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ แซ่ไปเบิ่งกันก็ พาไปเบิ่งน้ำผึ้งก่อนนะ ให้ถ่ายได้เด้อ น้ำผึ้งนี่นะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่นี่ เออ เดี๋ยวขากลับเมื่อจึงสิเอาซอยเพราะว่าฮัตแต่มาอยู่เด้อ เอากินได้ตามสบายถ่ายได้เด้อ เคยเล่าดิแหละ เคยได้เลยเคยได้เขาสั่งเขาอยากกินเคยเล่า ข้ามได้อยู่แล้วว่าเนาะหาหกขวดหาหกปอง เนาะ เคยเล่าร้านเหล้าจ้า เขาแจ้งเขาทางไหนเลยนี่ นี่บ่ขึ้นนี่ไปทางนั้นขึ้นเทิงบ่หรือว่าไปทางนี้ เออขอบใจได้หลายขอบใจได้หลาย
เจ้าไปไส
นี่ดาไปพุ่นไปรอตลาด ถึงแล้วประเทศลาว ถึงแล้วถึงแล้ว ลานฝั่งลาวจ้ะพี่น้องจ้า สิสร้างเสร็จค่ะ ถ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ท่านได้เลี้ยวอยู่เขาต้องให้เฮ็ดประกันพี่น้องจ้า อันนี้ฝั่งลาวพี่น้องเด้อ ลานฝั่งลาวจ้ะ แจ้งเอกสารคนออกสปป.ลาว รถ สิรับไปส่ง ไปรับของจากฝั่งลาวพี่น้องจ๋า เต็มเปียเลยค่ะ เป็นนาลานค่ะ ลานช่องเม็กค่ะ อันนี้ฝั่งลาวค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้รถมาจากฝั่งไทยเลยพี่น้องเด้อ เต็มเปียเลย